สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวรัติกาหล่อทอง เลขประจำตัวนะคะ 670610637 นะคะ หนูกำลังศึกษาอยู่ที่คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมาแนะนำเพลงวันที่นาฬิกาของเราหมุนไปพร้อมกันนะคะ ของวง No One Else นะคะสำหรับเพลงนี้นะคะ วันที่นาฬิกาของเราหมุนไปพร้อมกันนะคะ เริ่มทำครั้งแรกน่าจะต้นปีที่แล้วนะคะ แล้วก็มีการตกลงนั่งคิดเรื่องทำนอง เรื่องเนื้อเพลง เพราะจะทำเพลงใหม่เพื่อที่จะเอาไปบรรจุในอัลบั้ม Two of Guy นะคะ แล้วก็จะปล่อยเป็นซิงเกิลด้วยจากที่มีการสัมภาษณ์จากวงมานะคะ เพลงนี้นะคะติดเทรนด์ True Music Attack 2 ใน YouTube เลยนะคะ ซึ่งเป็น trending ที่สูงที่สุดในบรรดาที่วงเคยแต่งเพลงมานะคะ เพลงนี้ลองทำเปลี่ยนแนวใหม่จากก่อนๆที่แต่งมา โดยมีการนำทีมเครื่องเป่ามาเสริมสร้าง แล้วก็มาทำให้ทำนองของเพลงมีความไพเราะ มีอะไรที่น่าค้นหามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ทีมเครื่องเป่า อย่างเช่นทรัมโบน แซกโซโฟน หรือว่าทรัมเป็ตนะคะ ทำให้มี groove แบบคมๆ เท่ๆ โล่งๆ หน่อย ให้เพลงฟังแล้วสบาย แล้วก็สื่อถึงเนื้อเพลงได้อย่างลึกซึ้งเลยนะคะ และเนื้อเพลงหรือว่าเนื้อหาที่สื่อเรื่องราวจาก MV นะคะ มาจากชีวิตจริงของคนที่แต่ง แล้วก็เป็นเรื่องราวจริงจากชีวิตหลายๆ คนด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในช่วงเวลาหนึ่ง หรือว่าในหลายช่วงเวลาก็น่าจะมีความสัมพันธ์แบบทางไกล เพลงจะสื่อไปในเรื่องราวที่แบบมีเวลาไม่ตรงกันทำให้เราไม่สามารถเจอกันได้ เพลงก็เลยสื่อเนื้อหาออกมาเพื่อที่จะเป็นตัวแทนของใครหลาย ๆ คนที่มีความสัมพันธ์ที่มีรักในระยะไกลนะคะ ขอบคุณค่ะ